ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Black Clover M กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเลือกอุปกรณ์สวมใส่ให้ตัวละครมีพลังมากขึ้น และมีประสิทธิภาพในการเลือกเซตและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับอุปกรณ์แล้วนะครับก็จะมีความหลากหลายเซตมากๆนะครับให้เราไปเลือกฟาร์ม แต่โดยส่วนมากแล้วเราก็ต้องดูว่าเราสามารถฟาร์มดันไหนได้ อย่างเช่นถ้าเป็น dungeon พลังเนี่ยเขาก็จะมี drop พวกเซตที่ช่วยเพิ่มความเร็ว หรือหลายๆคนเรียกกันว่าเซต speed พวกเซตทะเลลึก แล้วก็จะมี drop เซตพลังป้องกันติดดาว หรือก็คือหมู่บ้านนะครับมีโจมตีติดดาวนะครับลางร้าย มีเซตความเร็วนะครับนักเดินทาง หากผู้สวมใส่ได้รับผลสถานะ ให้ผล buff เพิ่มความเร็ว 20%เป็นเวลา1 turn นะครับและแน่นอนก็จะมีเซตโจมตีแบบเป็นหน่วยให้ หรือว่าถ้าเราฟาร์มดันระดับต่ำลงมา ก็จะมีพวกเซตป้องกันนะครับที่แทนที่จะ drop เซตโจมตี แต่ในส่วนของดันเทคนิคถ้าเปลี่ยนไปเป็นสีฟ้าเลยอ่ะที่จะแตกต่างกันนะครับก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ติดดาว เทคนิคก็จะมีเป็นพวกเซตคีติดดาว ที่เซตนี้ก็จะเพิ่มอัตรา critical 5%มีเซตหัวใจติดดาวนะครับก็จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 7%มีเซตเพิ่มอัตรา critical เมื่อเลือดมากกว่า 70%นะครับส่วนถ้าเป็น dungeon เซนเขาก็จะมีพวกเซตเจาะเกราะเป็นแบบติดดาวนะครับเซตความเสียหาย critical แบบติดดาว ส่วนไม่ติดดาวเนี่ยก็จะได้เจาะเกราะ 5 หน่วย cri damage แบบไม่ติดดาว ก็จะได้ความเสียหาย critical เมื่อใช้ skill พิเศษ มันจะแตกต่างกันอยู่ที่ตรงนี้ แต่ถ้าถามว่าสำคัญไหมเอาจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะฟาร์มดันไหนไปก่อน เพื่อฟาร์มด่าน 15 ให้เราหาอุปกรณ์ระดับ LR มาได้ ต่อให้จะเป็นเซตไหนก็ใส่ไปก่อนก็ได้เหมือนกัน เพราะช่วงแรกเราอาจจะใส่ให้เกิดผลแค่เซต2ชิ้น แต่เซตส่วนมากที่เราจะใช้นะครับที่ใช้มากหลากหลายตัวเลยนะ ก็จะเป็นเซตความเร็ว ทะเลลึกที่เขาจะให้ผล buff เพิ่มความเร็ว 5%แต่ถ้าเราไปใส่ให้ตัวละคร debuffer เราอาจจะต้องใส่ 4 ชิ้นเพื่อให้เกิดผลนะครับ แล้วก็ไปใส่เซตนักเดินทาง อย่างตัวละครนี้ให้ใส่เป็นเซตนี้ก็อาจจะไม่ต้องซีในเรื่องระดับ ขอให้ใส่เป็นเซตไปก่อน ถ้าเป็นตัวละครใส่ stack debuffer เพราะบางทีความเร็วของเขาเนี่ยอาจจะไม่ทัน เวลาเรามีตัวละครเร่ง turn หรือโยน turn ให้การเลือกใส่แบบนั้นนะครับก็จะค่อนข้างสำคัญ จะไม่เหมือนกับพวกตัวละครพวก heal พวก damage หรือพวกป้องกันสำหรับตัวละครพวก heal เราก็จะเน้นค่าหลักเป็นออฟโจมตีไปก่อน ยกเว้นแอสตาเนี่ยตัวอื่นๆนะครับจะใส่พลังโจมตีเวทใส่พลังโจมตีกายภาพไปก่อนได้เลยเช่นกันนะครับอย่างเช่นโดยพื้นฐานถ้าเป็นตัวละครประเภทโจมตี ไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ตามแต่ก็ให้ไปใส่โจมตีติดดาวนะครับแบบนี้เราจะได้ความเสียหายทั้งพลังโจมตีเวทและก็พลังโจมตีกายภาพของผลของเซตนะ 7%ด้วยกัน แน่นอนก็ต้องใส่คู่กับโจมตีช่องที่ 2 เพราะว่าจะได้ผลของ status หลักเป็นโจมตีเป็นหน่วยนะครับเราต้องเอาหน่วยตั้งต้นมาก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมโจมตีติดดาวได้มาแล้ว ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับแน่นอนว่าเราต้องใส่เป็นเซตคีเพราะแค่มีเลือดมากกว่า 70%เนี่ยก็จะได้อัตรา critical 10%แล้วนะครับถ้าใส่เป็นไปได้เซตคีก็ต้องใส่คู่กับกรงเล็บมันจะเป็นเขี้ยวกับกรงเล็บในส่วนที่ได้ของโจมตีนะครับส่วนอีกเซตหนึ่ง เราก็ไปใส่เซตเพิ่มอัตรา critical นะครับ 5% แบบนี้ อีกอันหนึงก็ใส่เพิ่มโจมตี ส่วนชิ้นที่4เนี่ยไม่ได้ fix นะครับในการที่บวกโจมตี เราจะใส่เป็นช่องไหนก็ได้อาจจะเป็นโจมตีธรรมดา แต่เน้นค่าออฟที่บวก status สำคัญสำคัญให้ อย่างเช่นในส่วนของอุปกรณ์นั้นนะครับ มีออฟหลักเป็นพวก cri rate cri damage แล้วก็ attack เป็นเปอร์เซ็นต์หาให้พวกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ตัวละคร damage ของเราเนี่ยมี damage ได้มากมากๆ แต่แน่นอนในกรณีที่เราเลือกเป็นดันๆ การที่เราจะได้ผลของเซต2อย่างอาจจะค่อนข้างยาก ฉะนั้นถ้าเราฟาร์มแค่ดันแดง อุปกรณ์ที่เราจะได้ก็จะเป็นพวกลางร้ายใช่ไหมครับเราก็เอาลางร้ายตั้งต้น ไม่จำเป็นต้องเป็นอุปกรณ์ระดับ LR นะ แล้วก็ไปใส่เซตเกราะแบบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เราก็ใส่ถุงโจมตีเข้าไป อีกอันเราก็ใส่เป็นเซตความไว เอามาเข้าคู่กับแก่นทะเลลึกแบบนี้ และก็แน่นอนไม่ได้ fix นะครับ อันสุดท้ายจะใส่เป็นโจมตี หรือว่าจะใส่เป็นป้องกันแบบเดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เราก็จะได้โจมตีติดดาว ป้องกันติดดาว แล้วก็ speed ติดดาว แต่ถ้าตั้งต้นเราไม่มีอุปกรณ์พวกนี้ติดดาวเลย ก็ไปใส่เซตที่เราจะได้ฟรีจากด่าน เป็นพวกโจมตีธรรมดา ป้องกันธรรมดา นาฬิกาธรรมดา speed ธรรมดา พวกนี้ก็จะเอามาเข้าคู่กับกระเป๋า หมวกและดอกไม้ ให้ใส่แบบนี้ไปก่อน เราก็จะได้ผลของ 3 เซต โจมตีป้องกัน แล้วก็ speed ส่วนอีกอันหนึงนะครับก็ไปใส่โจมตี แต่ถ้าไม่มีติดดาวอ่ะ เซตที่ใส่ได้ก็จะเป็นเซตของอุปกรณ์อื่นๆ เราอาจจะไป craft ได้เช่นกันนะครับ ไป craft ไปผสมได้หมดเลยนะ อย่างอันนี้ผมใส่เป็นเลือดไปนะครับ เห็นไหมคือหลักๆ เราได้ผลของ 3 เซตแล้ว อีกอันไม่ได้ fix ถ้าเป็นตัวละครสาย attack อย่างที่เกิดว่าไม่ได้ fix ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นโจมตีเวทโจมตีกายภาพ ขอแค่ได้อุปกรณ์ที่มีระดับที่สูง เพื่อที่เราจะดึงโจมตีให้สูงเข้าไว้ก่อน ออฟลองอย่าเพิ่งไปสนก็ได้ ใส่ให้ตัวละครโจมตี เช็คเช่นเดียวกันกับตัวละคร heal นะครับ แต่ตัวละคร heal เราจะเน้นไปที่ค่า M attack ก่อน ใส่อุปกรณ์ให้มี M attack สูงเข้าไว้นะครับ เนี่ยใส่ไปทุกช่องทุกอัน 4 อันหลักใส่ไปที่ M attack แต่ถ้ามีเซตลางร้ายที่จะเพิ่มพลังโจมตี 7%และพลังเวท 7%ให้ใส่ตรงนี้ไปด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมยัง drop ไม่ได้นะ ในส่วนของอาวุธหลักแล้วก็อาวุธรองก็ไม่มี drop ส่วนมากก็จะ drop แต่เกลือแบบนี้นะครับ ก็เลยต้องใส่แบบนี้ไปก่อน แต่ถ้าเป็นตัวละครป้องกันเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ เราจะเน้นออฟหลักของอุปกรณ์เนี่ยเป็น defense ซึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ช่องที่ 3 แต่อุปกรณ์ช่องที่ 3 เสร็จเราก็ไปใส่ช่องที่ 2 อยู่ดี เพื่อให้ได้ผลของเซตซึ่งป้องกันหลักๆนะครับเราก็จะเน้นผลของเซตเพิ่มพลังป้องกัน 30%เข้าไว้นะครับ อีก 2 เซตเนี่ยถ้ามีป้องกันธรรมดาได้ก็ให้ใส่ป้องกันธรรมดา ถึงแม้ว่าจะบวกแค่ 250 ก็ดีกว่าไม่บวก ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับเราจะใส่เป็นเซตพลังชีวิต หรือว่าเราจะไปใส่เซตที่จะบวกพลังชีวิตให้ 7%ก็ได้ แต่ในส่วนของพลังชีวิต 7%เนี่ยผมว่ามัน drop ค่อนข้างยากอยู่ ก็เลยต้องใส่พลังชีวิตแบบไม่ติดดาวไปก่อน อันนี้จะเป็นพลังชีวิตแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ บวก 7%นี่ถือว่าบวกเยอะมากนะ พอยิ่งเลือดเราเยอะเท่าไหร่ ก็จะเห็นผลมากขึ้นเท่านั้น เนี่ยเราก็จะใส่แบบนี้ พวกอุปกรณ์ 4บล็อกไม่ต้องสนออฟไม่ต้องสนระดับ เน้นหลักๆ ไปที่อันหลักที่บวกพลังป้องกัน แค่นี้ก็จะทำให้ตัวละครถึกมากขึ้นมากๆแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวละคร supporter โดยพื้นฐานแล้ว supporter เนี่ยก็จะแนะนำเป็นอุปกรณ์ช่องที่ 4 นั่นคืออุปกรณ์ที่บวกเลือดนะครับ แล้วก็ให้อิงไปที่เซตเพิ่มความเร็ว เราก็จะใส่อุปกรณ์ที่บวกเลือดนะครับ 4 ชิ้น เพราะเขาจะใช้ 6บล็อกแนวนอน ใส่แบบนี้นะครับจะตำแหน่งไหนก็ได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็ให้ไปใส่ 2 ชิ้นเนี่ยที่บวกพลังโจมตีเอานะครับ จะบวกพลังโจมตีกายภาพ หรือบวกพลังโจมตีเวทได้เช่นกัน แต่เน้นหลักๆเนี่ยให้เน้นใส่เป็นออฟที่เป็นความเร็วในการโจมตี แล้วก็ เมื่อได้รับผลของสถานะผิดปกติ เราจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้น 20%นะครับเซตนักเดินทางเหมือนกันนะครับออฟไม่ต้องสนออฟล่างใส่เหมือนกันไปก่อนได้เลย เพราะว่าถ้าเราจะมานั่งคัดออฟด้วยความที่ว่าเป็นอุปกรณ์ LR ใช่ไหมกว่าที่เราจะหาออฟดีๆได้ และออฟให้ตรงตามสายของตัวละครอ่ะมันจะค่อนข้างยากมากๆ ถ้าพูดเกินการหาออฟนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าอย่างพวกตัวละคร supporter ต้องการเลือดเยอะๆออฟรองที่ต้องการเนี่ยก็จะเป็นออฟเลือดเปอร์เซ็นต์ซึ่งออฟเลือดเปอร์เซ็นต์ในอุปกรณ์ที่มีเลือดจะค่อนข้างออกยากมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะไปออกพวกพลังโจมตีซะมากกว่านะครับมันจะออกสลับชิ้นบอกเลยว่าปวดหัว <laughs> แค่ได้ def หรือได้พลังป้องกันมาก็จะดีแล้วนะครับถ้าจะเน้นออฟจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกอุปกรณ์4บล็อกพวกนี้ค่อยไปเลือกตรงตามสายที่เราต้องการ แต่ให้เน้นออฟเปอร์เซ็นต์เข้าไว้นะครับถ้าออฟเป็นหน่วยมันจะเห็นผลน้อยออฟเปอร์เซ็นต์มันจะเห็นผลได้เยอะมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์ def เปอร์เซ็นต์หรือพวก crit rate พวกนี้ก็จะแนะนำให้ใส่ โดยที่เราอาจจะแค่ตีบวกแค่4ก็พอ แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์อันหลักที่เป็นสีม่วง LR ใช่ไหมครับเราค่อยตีบวก8ส่วนถ้าออฟดีๆเราค่อยตีบวก9บวก10บวก11ไปบวก12เพราะว่าการที่เราตีบวก9ไปจนถึงบวก12มันจะใช้ของเยอะมากๆฉะนั้นในส่วนนั้นเราอาจจะต้องเลือกออฟที่มีดีอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยสัก2ออฟหรือ3ออฟขึ้นไป อย่างเช่นถ้าเป็นอาวุธหลักถ้าเราอยากจะได้ค่าพลังโจมตีไปก่อนอันนั้นบวกไปก่อนก็ค่อนข้างคุ้มนะครับหรืออย่างอันเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันนะครับแต่ออฟมาขนาดนี้ผมก็คงต้องบวก12แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมของในการบวก12ของผมยังไม่มีงั้นเดี๋ยวลองกดดูติดไหมแตกไปอีกไปอีก10 เม็ด โอกาสก็เยอะอยู่นะ6รอบแล้ว7รอบ8รอบ9รอบ10รอบ10รอบ 19% ไม่ติดขนาดแค่จะตีบวก11นะครับผมว่าอย่างนี้ต้องมีไปต่อไปต่อครับ11แล้วโอเค12 12ไหม7 เม็ดเนี่ย17 เม็ดได้1บวกผมก็ไปหาเพิ่มมาอีก6เม็ดนะครับมาตีบวกไปโอเค12เสียดายนะไม่ได้พลังโจมตีเวทเป็นเปอร์เซ็นต์แต่ได้เป็นหน่วยมา120นะครับก็ถือว่าออฟค่อนข้างสูงอยู่แบบนี้ต้องลองปลุกเสกระดับสูงดูหน่อยแล้วกันสีม่วงจัดไปครับบึ้มจึงโอ้โหขึ้นมา 0.1 อะไรคำนี้กดไปอีกทีนึง 3.8 ได้อยู่แล้วก็ค่า critical นะครับสูงสุดเลยก็คือ 7.5% บึ้ม 4.95 ก็ยังดีนะครับเป็นคิ 11% แล้วก็โจมตีตรงนี้นะครับเราก็กดไปหน่อยละกันมาโอ้โห 4.5 ส่วนอันนี้ผมว่าน่าจะต้องแต้มธรรมดานี่แหละสีทองก็พอ10มาแบบนี้อันใหญ่ไปเลยละกันปึ๊บ33 บางทีก็น้อยเกินอีกสักทีไปก็ยังดีได้ 73 หาให้ได้อย่างนี้ทุกชิ้นนะครับแต่เป็นชิ้นที่บวกพลังโจมตีนะตั้งต้นเพราะการที่เราหาตั้งต้นได้แบบนี้ทุกชิ้นอุปกรณ์ก็จะดีมากๆในส่วนของออฟนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะดวงเกลือดวงดีมากน้อยขนาดไหนเฮ้ยโอ้โหได้ค่า critical โคตรเยอะอยากจะได้โจมตีตรงนี้อีกสัก 5% จริงๆกดไปแล้วกันนะครับมาได้โจมตีไปแค่ 1% ก็ยังดีต้องทำตรงนี้อีกสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับปลุกเสกอุปกรณ์เข้าไปบึ้ม 4.2 กดโจมตีไปด้วยอะว่ายังไงสิเฮ้ยได้เป็น100ฉะนั้นในส่วนของอุปกรณ์นะครับไม่ต้องไปซีมากแค่เราหาออฟตั้งต้นหลักแล้วบวก8ใช้งานก็จะเล่นได้แล้วถ้าแค่ผ่านด่านอะผ่านได้ทุกด่านที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับตัวละครอันนี้ก็จะเป็นตัวรองของผมนะครับแต่ถ้าเป็นตัวละคร damage เราอาจจะใส่พวกอุปกรณ์ที่บวกพลังโจมตีไปก่อนก็ได้นะจะไหนก็ได้ <laughs> ตัวโจมตีก็จะได้มี damage มากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องสนเซตเช็คเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นตัวละครแท้งเราก็ใส่แค่ของแท้งเราไม่ต้องสน damage แต่เราก็จะเอาผลของเซตด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนตัวละคร debuff เราก็จะใส่ประมาณนี้ไปก่อนนะครับถ้ามีป้องกันก็ใส่ป้องกันไปก่อนก็ได้ เพื่อให้ตัวละครได้ถึกมากขึ้น แต่เน้นหลักๆก็คือหาเซต speed แต่ตอนนี้ ID นี้นะครับเพิ่งฟาร์มชั้น 15 ของเซต speed ก็เลยจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนชามี่มาดูกันนะครับ ก็ยังใส่แค่อุปกรณ์ระดับ UR อันไหนออฟดีหน่อย อย่างเช่นมีพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะบวก 8 แต่อันอื่นเนี่ยบวกแค่ 4 ก็พอนะครับ พวกของ UR ส่วนใหญ่จะบวกไม่ค่อยคุ้ม เพราะหินมันมีน้อย แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับ อย่างไดอาตัวนี้เห็นไหมก็ใส่ของ SSR ด้วย แต่เน้นค่าหลักไปที่โจมตีก่อน หรือใส่ให้เกิดผลของเซตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะได้ดูแนวทางได้เนาะมิโมชานะครับใส่แบบนี้ ส่วนวอลทอสนะครับก็จะใส่แบบนี้นะครับฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำแนวทางการเลือกอุปกรณ์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนออฟแบบเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีก part หนึ่งยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผมไปแล้วครับอย่ามี 26,000เลยนะ crit rate 60% crit damage 70%เกินไปแล้ว